ครับสวัสดีตอนเย็นนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับ พอดีเจอดอกสีแดงนะครับ มีคนถามนะครับว่าดอกอย่างเงี้ยนะมีไหมนะครับ ดอกสีแดงต้นไหนเอ่ยนะครับถ้าคุณเคยเห็นผมรีวิวนะครับ ต้นนี้ครับ ต้นโค้งนี่ครับ ยอดนี้นะ ดอกมันจะเป็น แบบนี้นะครับ นี่นะครับเพิ่งบานดอกเดียวด้วยนะครับนี่นะครับ หายากนะครับ แดก ดอกแดงแบบนี้นะครับ ดอกแดงแบบนี้นะครับเนี่ยหายากนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ คือมันจะเป็นแบบยังไงอะถักกันนะที่ผมบอกว่าคอไม่ตกนะครับ นี่ บานถักกัน1 2 1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นนะครับ แล้วคอไม่ตกด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสวยงามจริงๆนะครับแต่ต้นนี้มันเป็นแฟนซีนะครับแฟนซี ยอดดอกสีแดงเนี่ยมันจะมีกี่กิ่งเดี๋ยว1 2 3 4 4กิ่งนะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้สีเหลือง อันนี้ก็สีชมพูนะครับ อันนี้ก็หางปลากัด อันนี้ก็สีแดงอีก สีโอรสบ้างนี่นะครับ นะน่าจะเป็นระฆังทองพวกนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ต้นนี้นะครับ ถ้าใครสนนะครับ มีต้นเดียวนะครับเพิ่งเห็นดอกนะครับอ้าวนี่นะครับ600 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ600 บาทส่งฟรี นี่นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ600 บาทส่งฟรีนะครับใครสนใจทักมาเลยนะครับ ใครสนใจทักมานะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 จากช่อง Bakhthong Channel นะครับ พอดีมีต้นเดียวผมก็เลยรีวิวต้นเดียวนะครับผมเนาะ ใบด่างเนี่ยนะครับ ตอนมีคนถามเหมือนกันนะครับ สว่างเนตรเนี่ยด่างสว่างเนตรเนี่ย พอดียอดมันไม่สวย ผมก็เลยไม่ได้ขายนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับโขดเอี้ยวด้วย นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ย ยอดมันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมเลยไม่ได้ขายนะครับ ยอดมันไม่ยาว นะครับ แต่ถ้าใครจะเอาก็ทักมานะครับเนี่ยนะครับ400นะครับ ส่งฟรีนะครับ400ส่งฟรีนะครับผมนะฮะแล้วดอกสีแดงตัวนี้โอ้โหนะครับเพิ่งเห็นจริงๆนะครับ แล้วก็หายากด้วยนะครับนะ ที่ผมบอกว่าเนี่ยผมเสียบต้นนี้ถ้าใครไปหาดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมลงนะครับเนี่ยจะเห็นนะครับว่าต้นนี้นะครับดอกสวยมากๆนะครับ ดอกสีแดงแดงแบบต้นนั้นแหละครับ นะ0980083074นะครับ0980083074นะครับจากช่อง Bakhthong Channel นะครับผมนะ ไลน์มาทักมาก็ได้นะครับ ถอนส่งนะครับ ไม่ได้ส่งทั้งกระถางนะครับ วันนี้ก็ มีเกิดการเข้าใจผิดนะครับ <laughs> หลวงพ่อเนาะนะครับท่านก็ชรามากแล้วนะครับ ก็คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะ โกหกหรืออะไรนะครับ ก็คือแบบผมก็คิดว่ารู้นะครับ ว่าผมถอนส่งนะครับ ผมก็ถอนไปนะครับนะต้องขออภัยหลวงพ่อด้วยนะครับ ผมนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะโกหกท่านนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ารู้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าผมส่งทุกคนผมก็ถอนส่งนะครับห่อตุ้มส่งนะครับ ผมนะขอบคุณมากครับผมจากช่อง Bakhthong Channel เด้อสวัสดีครับ